สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนะฮะ มาสรุปผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เมื่อคืนนี้มีอีกหนึ่งเกมนะตกค้างก็ปรากฏว่า โอ้โห กว่าจะได้ สาม แต้มเหนื่อยยากเหนื่อยเย็นซะเหลือเกินครับสำหรับทอฟฟี่เสียเงินครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของอเล็กซ์ อีโบบีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมแหมเกือบจะเสมออยู่แล้วนะทำให้สถานการณ์ของเอเวอร์ตันก็ดีขึ้นมานิดนึงฮะตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนนก็ห่างจากโซนตกชั้นครับจากวัตฟอร์ดเนี่ยสามคะแนนด้วยกันแต่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเตะน้อยกว่าเพื่อนๆเขาอยู่ สอง เกมฮะจริงๆก็ถ้าเก็บนัดที่เหลือได้อย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสี่ แต้มอย่างเงี้ยก็น่าจะพอทำให้โอกาสอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยดูสูงขึ้นมานะฮะส่วนนิวคาสเซิลก็ยังอยู่ในโซนปลอดภัยครับอยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สามสิบเอ็ด คะแนน ไปกันที่ศึกยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะฮะก็ไบเออร์ครับตกรอบครับแพ้ให้กับอตาลันตาไปนะครับผมแล้วก็ทีมที่เข้ารอบนะนะที่เรารู้จักกันก็ไม่ค่อยพลาดครับมีแรงเจอร์บาซ่านะฮะเอสซีบาก้าครับแฟรงก์เฟิร์ตลียงแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สอยทางเซบีย่าตกรอบไปฮะซึ่งเดี๋ยว ผลประกบคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วก็รอบรองชนะเลิศเนี่ยจะมีขึ้นในเย็นวันนี้นะฮะตอนหนึ่งทุ่มตรงครับหลังจากที่จับฉลากของถ้วยใหญ่อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกตอนหกโมงเย็นไปนะฮะส่วนฟุตบอลถ้วยใหม่แล้วก็ถ้วยเล็กอย่าง ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะก็ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ไม่ค่อยมีพลิกโผนะก็เอาตัวรอดกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงโรม่าของมูรินโญ่ครับแหมมาได้แทมมี่อับราฮัมยิงในช่วงท้ายเกมครับตีเสมอวิเทสครับไม่งั้นนี่มีโอกาส อ่าที่จะต่อเวลาแล้วก็ตกรอบได้เหมือนกันฮะก็โรม่าก็ตัวรอดไปได้ฮะที่เหลือก็จะมีทางโบโดกลิมมีมักเซย พี เอส วี เฟเยนูร์ดครับสองทีมจากฮอลแลนด์ครับโอ้โหยิงกระจายจริงๆนะฮะ รวมไปถึง พี เอ โอ เค แล้วก็สลาเวียปานะก็เดี๋ยวจับฉลากรอบแปดทีรอบแปดทีมแล้วก็รอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยตอน สองทุ่มครับตามหลังอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกแล้วก็มาถ้วยนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นฟุตบอลยุโรปที่ผ่านพ้นไปครับแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมมาดูกันว่าทั้งสามถ้วยใครจะคว้าแชมป์ไปครองนะฮะส่วนแมนยูไนเต็ดเราก็พอตกรอบไปก็อาจจะดูเหงาๆหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรนอกจากอพอมันเป็นช่วงเบรกทีมชาติก็จะมีข่าวนักเตะว่าใครติดทีมชาติอันไหนบ้างฮะเริ่มที่ทีมชาติอังกฤษครับก็มาคัสแรชฟอร์ดครับหลุดจากทีมชาติไปเพราะว่าฟอร์มไม่ดีนะฮะอันนี้กาเรธ เซาธ์เกตก็ออกมาบอกไว้ไว้ให้แฟนบอลได้รับทราบกันนะฮะส่วนเจดอนซานโชเนี่ยที่ไม่ติดไม่ต้องสงสัยครับเพราะว่าโอ้โหตัวที่ เล่นให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ย มันเปิดกว้างแล้วก็มีตัวแบบเด็ดๆเยอะอย่างเช่นแทมมี่อับราฮัมแจ็คกิลลิชแฮร์รี่เคนบุกโยซาก้าเอมิลสมิธโลสเตอร์ลิงอย่างนี้ฮะซึ่งพอเทียบฟอร์มเนี้ยไม่ใช่ว่าซานโชไม่ดีแต่ว่าคนที่เหลือเนี่ยมันก็ฟอร์มดูโดดเด่นไม่แพ้กันนะฮะ แล้วก็ที่ติดทีมชาติอังกฤษก็จะมีลูกรักอย่างเกเรตเซาเกตอย่างไอ้เจ้าแฮร์รี่แม็กควายครับติดแน่นอนฮะเซาเกตนี่ backup เต็มที่ฮะยังไงก็น่าจะได้ลงสนามนะรวมไปถึงลุคชอที่ก็ติดทีมชาติเช่นกันเดโกดาโลก็ไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของโปรตุเกสนะฮะเช่นเดียวกับแอนโทนีเลงกาครับติดทีมชาติชุดใหญ่ของสวีเดนฮะเช่นเดียวกับกัปตันทีมชาติอย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟนะฮะก็ถือว่า เป็นพื้นที่ให้พวกดาวรุ่งนะฮะได้ไปโชว์ฟอร์มในเกมทีมชาติบ้างครับถ้าได้ลงสนามนะครับผมก็ถือว่าอ่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับไม่รู้ว่ากลับจากเบรกทีมชาติมาแล้วแมนยูไนเต็ดจะอยู่ในสภาพไหนนะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยประมาณสามรอบของฤดูกาลนี้กลับมาจากเบรกทีมชาติทีไรแมนยูแม่งเละเทะตลอดเลยนะฮะและเดี๋ยวเกมถัดไปแมนยูจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ ก็เจอกับเลสเตอร์หลังๆมาเนี่ยไม่ว่าจะเลสเตอร์อยู่ในฟอร์มไหนแมนยูไม่ค่อยจะเอาชนะได้ง่ายมากสักเท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวคงต้องรอลุ้นกันนะฮะเพราะว่าอีกเก้านัดที่เหลือของแมนยูไนเต็ดถ้าทำแต้มหล่นหายอีกบอกเลยว่าเตรียมตัวโบกมือลาฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกและอาจจะรวมไปถึงคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะฮะ